น้องเป็นน้ำเลยพี่น้องเอ้ย หัวหมูไว้ได้ดอก มาหากินจ้าเด้อ เด้อ ไปหาเห็ดมันเลยใช้ผมเลยจ้ะ ตกแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคนมือนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พามาเขาโคเขาป่า มาหาเห็ดขมจักสีหมานบ่หมานเด้อจ้า เห็นบ่พี่น้องนี่ ทางกะเละ ยายย่างไปบ่ได้ดอกพ้นมันตกแห้งนี่มาบ้านสร้างเด้อจ้าเด้อ นี่นี่ให้ตาทองไปหาในพุ่น <laughs> ยายเขาไปบ่ได้ดอกเบิ่งที่ละทางพี่น้อง เละกะเละ ยายก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศ <laughs> เห็นบ่พี่น้องกลุ่มถีบเลย นี่ ได้บ่ได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อมื้อนี้ ยายยันมืนยันหลุม หายแต่ตาท้องไป เออ <laughs> เบื่อแล้วเบื่อแล้วจะหาเขาไปบ่ได้คือเก่า เห็นบ่พี่น้องอืมมันทางกันเลย เพิ่นว่าเพิ่นมาแต่ตีสี่พี่น้องเอ้ย มาแจ้งพี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ เพิ่นเลยมานั่งถามหมู่เพิ่น เห็นบ่พี่น้อง
แรกมันออกนั่นเอามากก็ได้สองกระตานี่
อืม
ขนาดข่อยบ่เคยเก็บเห็ดได้ข่อยได้สองกระตานี่หลังวันแรก
อืม อืมพี่น้อง
เขาสิเขาเขาสิออกเลย
ทอง
บ่แม่นเอามาส่งหรอคันนี้
โอ้เอามาส่งนี่ที
อ๋อเคยมาสิบอก
เออ เขามาส่ง
โอ้คือบ่หายไปนั่นไงก็เลย บ่ได้ พ่ออยู่ไส
เราอยู่พยักด้วยจ้า
บ่ถามหมู่เฮาแม่เนาะ
ให้ไปนำแน่เนาะ
ยางลงไปนี่แหล้ว
พี่น้องเพิ่นออกมาเพิ่นก็ได้หลายของเพิ่นอยู่เนาะจ้าเนาะ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ได้หลายอยู่ปอดอกงามๆเออเออยายก็มาหาถ่ายคลิปเด้อยายเข้าไปบ่ได้เด้นี่
มาถ่ายคลิปอย่างเดียวสิยาย ถ้าพ่อผู้งามน่ะมาแต่งหน้าท่านจะติมาเก็บเห็ด
<laughs> ไปไปไปเบิ่งพี่น้อง รถเขาไปมันก็มื่น เนาะพี่น้องเอ้ยยายสิพาเบิ่งบรรยากาศ นี่ มือนี่ เห็นบ่ พอได้กินอยู่หักยายสิเขาไปบ่ได้ที่เบิ่งที่ละบรรยากาศพี่น้องเอ้ยยายแค่เบิ่งบรรยากาศ
เอารถไปรถมอไซค์ไปมอไซค์ไปได้ดอก
เออ รถใหญ่มันไปบ่ได้ที่
จอดน้ำทางอย่างเดียว
เออมันมื่นเด้พี่น้องเอ้ย
มีแต่ยางกับยาง
เออ ให้แต่ตาทองไปในหมู่เพิ่นก่อนเด้อจ้าเด้อ แต่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อแฟนครับอยู่ผู้อยู่คนยายเขาไปบ่ได้ ยายถ่ายคลิปบ่ได้ดอกนี่มือนี่ เบิ่งบรรยากาศ อือ พอเบิ่งบรรยากาศ จนเขาอื่นมูล นี่ยังยายก็บ่ฮู้ดังนี้ ยาย มาไก่ บ้านไหนก็บ่ฮู้ โอ้ตอนนี้เขาเอิ้นบ้านย่างพี่ลม ติ อืมหากเขาไปบ่ได้ติเนาะจ้าเนาะบ่ได้กินดอกนี่ ตื่นทึมบ้านมี ยายเขาไปยายก็อย่าทะมืน ไปไปพากันมายืนอยู่เนาะพ่อ <laughs> ยายไปบ่ได้ไปจ้าให้มันหมานเด้อ เด้อให้มันหมานสู้สู้ สู้ <laughs> ไป ตาทอง ไปในบุงพุ่นเด้อตาทองขอยสิหาปลาเลาะ นี่แหละขอย หาเอาไปอยู่ ให้ตาทองยางเร็วไปในบุงพุ่นจะคอยสรุปเบิ่งตาทองแล้วสิได้หลายบ่ ยายก็สิหาแถวนี้นี่ ได้บ่ได้กินจังได้ เออ น้องพี่น้องสู้สู้ ฝนมันตกเด้ ที่ละพี่น้อง มันท่า ปืด โอ้ยนี่พี่น้อง นี่เดี๋ยวได้เฮ็ด อันนี้เดี๋ยวจ่าเด้อเฮ็ดขิตะลุยเอาทุกอย่างที่กินได้แต่ท้องไปหาไก่อยู่ยายเขาไปนำหมู่พูดบ่ได้ยายก็อยู่หาแถวรถเนาะพี่น้องเนาะ สู้สู้มากับยายเด้อ เบิ่งพี่น้อง ฮะ ยายก็สิเก็บขี้เหล็กเด้อจ่าเด้อนี่ เออบ่ได้เฮ็ดยายก็เก็บขี้เหล็กตัวอย่าไปใกล้บ่ได้นี่ เก็บยอดขี้เหล็กเอาไปต้ม งามๆเห็นบ่พี่น้อง นี่เอาขี้เหล็ก มาไก่เอาโผดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่พี่น้อง ยอดงามๆเก็บเอาขี้เหล็กก่อน ตาทองเราไปยายก็จะเก็บขี้เหล็กเนาะพี่น้องเนาะ นี่เก็บหยอดบุตรละหยอดงามงามเลยพี่น้องนะ เห็นบ่ เก็บเอาขี้เหล็กไปต้มดีกว่า นี่ นี่พี่น้อง นี่ เออนี่พี่น้อง หยอดงามหยอดงามเก็บเอาขี้เหล็ก สวัสดีจ้า ยายสิเก็บขี้เหล็กด้วยจ้าเด้อ ยายบ่ได้แนวหนึ่งยายก็เอาแนวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หยอดงามมาโปรดพี่น้อง จะไปต้ม แกงใส่เห็ดขม พี่น้อง เห็นยายบ่เห็นยายเก็บบ่พี่น้อง ปื๊ดหยอดนี่ นี่เอาขี้เหล็ก ตัว นี่พี่น้องงามบ่ เป็นหยอดงามๆเลยพี่น้อง เพื่อนว่า มันถือผลมันนั่นนี่ สิ เจ็บท้องเพื่อนว่าเธอเบิ่งยายเธอไปเฮ็ดกินมันสิเจ็บบ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่เป็นหยังหน้าเนาะพี่น้อง เฮ้ยดอกโอ้ยเพราะว่าดอกพุ่นละใบงามอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ ยายก็สิเก็บเอาตัว เอาไปต้ม ไปตะแกงใส่เห็ดขมเนาะพี่น้องเนาะ อือ ยายก็หาจนเมื่อยล่ะแถวรถแถวหยังบ่มีเลยพี่น้อง นี่พี่น้องยายใหญ่เต็กปตาล่ะ พาขี้เหล็ก เออพี่น้องเอ้ย ขี้เหล็กก็ยอดงามงามยายสิเก็บขี้เหล็กก่อนเด้อจ้าเด้อเก็บได้หลายล่ะ อืม ยายก็สิ บ่ได้ให้อันนี้ดอก ยายสิเก็บก่อน <laughs> ยายบ่ฮู้ทาย <laughs> เก็บเลย เดี๋ยวขี้เหล็กยอดงาม งัดทั้งงัดก็บ่มียายเข้าไปบ่ได้ <laughs> นี่จ้านี่ ยาย งามอีหลีพี่น้อง เอาทุกอย่างที่กินได้ <laughs> มาไก่ปั่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ เออเอาขี้เหล็ก ไปต้ม แกงอร่อยไปเลย นี่พี่น้อง ยายก็สิเก็บเอางามงามเลยพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เออพี่น้องงามเลยอยากเก็บนี่ ไปตาทอง ไปหามาท่านออกมาอยู่ เอ้ยเสียงกาห้อง วากวากเลย เอิ่นกันไปทางไหนเนาะ มันบ่มีเห็ดเด้อ <laughs> เอิ่นกันไปหาเห็ดบ่ ปาดพี่น้อง อู้งามอีหลีใหญ่มาพอได้นี่ เออ อย่าสิเก็บก่อนเด้อจ้าเห็ดก่อนเด้อจ้าเด้อ อู้งามอีหลีพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่เปิด เออ หอไปเลยเลยพี่น้องเอ้ยมือ นี่ เออ <laughs> บ่ได้ดิเอ้ยดิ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 นี่โอ้ย เอาเลยพี่น้องเอาเลย งามงามงาม เฮ้ย มาไก่ปั่นต้องเอา มาพี่น้องเนาะ หอบเลยหอบเลย พี่น้องหอบเลย เออ เอามันยากจะเก็บก่อนมัน เก็บก่อนเก็บ นี่พี่น้อง ใส่กระตา ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเลย ฝนตกละเดดออกแล้วพี่น้อง นี่ยายออกมาหอดยายออกมาหอดรถแล้วด้วยจ้านี่ยายเก็บ ผักขี้เหล็กด้วยจ้านี่ยอดใหญ่ๆงามๆด้วยจ้าเด้อยายมาถาตาทองตาทองเขาไปหาในหมู่เพิ่นอยู่ ยายไปได้เขาไป มันใกล้ตาทองว่า บ่ต้องไปดอกเท้าหาเก็บขี้เหล็กแถวนี้แหละยายก็เก็บขี้เหล็กถาตาทอง นี่แต่เบิ่งดูดเบิ่งตาทองสิได้หลายบ่ออกมากับหมู่เขา มาหาหกคนด้วยจ้า นางสาวตาทองด้นล่ะ ไปสองชั่วโมงแล้วเด้อจ้าเด้อ เพิ่นยังไปอยู่ยายก็สิถ่ายรีวิวเบิ่งอยู่ในนี้ <laughs> เก็บขี้เหล็กมาแล้วเราก็มาถาเนาะพี่น้องเนาะ ป่าพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องมื้อนี้ ยายมาไกลเด้ยายก็มา จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อแพทย์ครับสุผู้สุคน <laughs> ขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนมาเมื่อยมาหยังกับยาย ยายเฮ็ดหยังกับเบิ่งยาย ขอบคุณด้วยใจจริงด้วยจ้าเด้อยายรักพี่น้องด้วยจ้า เอาตาตาตาทองเบิ่งก่อนนอนจ้าเนาะ คนเขาไปดุนเขาไปดุนหล่ะเป็นเขาไปเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงล่ะ สามชั่วโมงเราไปท่านออกมาอยู่พี่น้อง ยายก็หาปลาเลาะปลาเลาะและปลาเลาะรถนี่ก็บ่มีแม่พี่น้องเอ้ย เห็นแต่รถเพิ่นหาอันนี้รถเพิ่นก็มีเพิ่นหาหมด เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้หาแต่ยาย ปลาเลาะไก่รถนี่ หมู่เพิ่นไปไก่ ยายก็ปวดขา เนาะพี่น้อง ขอเป็นกำลังใจให้ยายพอยายจะไม่แห้งเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อยายเห็นหยังก็เบิ่งยายแน่ <laughs> ยายก็มา มวนมวนในหมู่เขาไป มาก็ไปไกลบ่ได้นะเขาเจ็บแขนเจ็บขา ขาตาทอง เนาะพี่น้อง <laughs> ถ่ายรีวิวให้เบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่ง ยายก็หายายก็หาปลาโลด ยายหาจนเมื่อยเอแหล่เด้อพี่น้องบ่ได้พอดอก อืมยายก็เลยออกมา เก็บขี้เลียกได้แล้วก็ออกมานั่งถ่าตัวเนาะพี่น้อง อ๋อพุ่นออกมาแล้วพี่น้อง หมานบ่ นี่ได้ โอ้ย เออได้เท่าไดเก้า ไปบ่หอดเห็ดไปบ่ได้ไปบ่หอดเห็ด หายตาทองหมานบ่เท้า ขอได้ขี้เหล็กเก้า โอ้นี่เด้มองนี่นี่แล้วมองคอยหาที่บ่พอไม่เท่าคอยก็เลยเอาขี้เหล็กตัวไปต้มแกงใส่เห็ดขมมามาเบิงคอยรอไปสองชั่วโมงล่ะ <laughs> รอรอพ่อได้เห็นน้อยเองตาทองว่าเก็บขี้เหล็กขา หายเบิ่ง <laughs> นั่นพี่น้องอูป้าดอกงามอยู่เนาะจ้าเนาะ
ดีมีแต่ดอกงามๆเลย
อือ อ้าวพี่น้องนี่ ได้ขี้เหล็ก <laughs> ได้เฮ็ดกับพ่อได้แกงใส่ขี้เหล็กอยู่เนาะจ้าเนาะมันมันอยู่มือนี่ เออเอา ถือถือขึ้นถือขึ้น <laughs> ยายก็สิจบคลิป มาหา เฮ็ดมือนี่ อันนี้มันด้วยสายผลก็ได้เฮ็ด ได้หยังถ้าขี้เหล็กไว้เพียงแค่ <laughs> ได้ขี้เหล็กนะจ้า หมานหมานอยู่ค่ะจอบคลิปยายกินมือก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในด้วยจ้า สวัสดีจ้ายายรักพี่น้องด้วยจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยด้วยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
ไป ไปเมืองเฮือนเฮาจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยด้วยจ้าจะสิไปหาหยังอยู่เนาะถามเนาะ หมู่พูดประเทศออกมาอยู่ห่างยายจุ๊บไปก่อน <laughs> แล้วมาก็ตึงยังยังยังแต่เบิ่งเพิ่นสิได้บ่ยายใส่เบิ่ง เพิ่นออกมาแล้วเด้สิเบิ่ง ให้พี่น้อง นี่เพิ่นออกมาอู้มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะได้อยู่
ดอกสวยค่ะ
งามงาม
ได้ต้มนึงได้ต้มนึง
นี่พี่น้องพ่อได้อยู่เออมีแต่ดอกงามๆเลยปังๆ เออ
นี่แต่หล่นนี่ละ
เออเดี๋ยวนี้มันสิไหวแล้วเนาะ มันกำลังออกมาอีกที่เนาะวันช่วงนี้ พี่น้องเออนี่คนใดบ่ใดเนาะ นี่อูปาดเจ้านี่
เจ้านี่มัน
โอ้บ่เคยแพ้ไผเลย ทุกคนอยู่พ่อได้ออมไปเฮา
อันนี้มันก็พ่อตุ่มพ่อแกงอยู่
ไปเฮือนเฮา <laughs> ลงมาเลยเพิ่นก็ได้หลายสุผู้สุคนอยู่นะจ๊ะเนาะ ไป